สวัสดีครับ ผมรองนายกสมาคมผู้สื่อข่าว แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขออวยพรสวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะครับ ขอให้ ทุกท่านมี สุขภาพแข็งแรงพลานามัยที่สมบูรณ์ จะทำสิ่งไหนก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ในนามของสมาคมผู้สื่อข่าว และสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยครับ
ครับว่าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 นะครับ ปีนี้ก็ขอให้ดีวันดีคืนทุกๆคนเลยครับ ปราศจากโรคโควิด -19 ทุกคนและก็มีเงินทองติดกระเป๋าอาจจะไม่มากแต่ก็อย่าให้ขาดนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ปีใหม่นี้ ปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขีสุขีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้พี่น้อง แล้วก็กัลยาณมิตรทั่วประเทศนะครับ มีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงทำชีวิตให้สบาย อย่าเครียด อย่าเครียดกับชีวิตนะครับ อย่าเมาแล้วขับขอร้องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ ทำให้มีความสุขทำให้สนุก แล้วชีวิตจะดีขึ้น ขอบคุณมากครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็ให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองกับช่วงที่มีโรคระบาดร้ายแรงสุรินทร์เราก็ มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ช่วยรักษาตัวเองให้ดีตลอดปีใหม่ปี5665นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ มีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับพี่น้องและที่สำคัญก็ขอให้รักษาสุขภาพ ร่างกายจิตใจให้แข็งแรงเพื่อที่เราสู้กันในปีหน้ากันต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ บุญรานสร้อยจิตค่ะ จากบ้านไร่พิมพ์สุภักดิ์ท่าตูมนะคะ ก็ใน ใกล้ๆจะถึงวันปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้สมาชิกประชาเสรี แล้วก็ ประชาชนชาวสุรินทร์ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ทั้งประเทศเลยค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมโชอ้นคนเมืองช้างนะครับ ก็ขออวยพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ ได้ประสบแต่ความสุข ความเจริญ โชคดีใน ดิถีขึ้นปีใหม่นี้
สวัสดีครับ ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่นะครับ ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ในนามของทีมงาน ข่าวประชาเสรีจังหวัดสุรินทร์และก็ สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย นะครับ สาขาจังหวัดสุรินทร์ก็ขออวยพรให้กับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับ อย่าจนอย่าเจ็บครับ ทุกท่านเถอะครับ ขอบคุณมากครับผม